สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ตัดแต่งใบดำออสตุรกี ของ น้องหนวดช่องเดโชสุขอิน มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะตัดให้กุดให้หมดเลยแล้วก็ จะรอดูว่าเขา จะแตกลูกออกลูกมามากมายขนาดไหน ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> วันนี้เรา ขอพิเศษนิดนึงพอดีเราได้ยินเสียง ได้ไป เห็นช่องน้องดาด้าคนเมืองกาญจน์เขาแต่งเพลงร้องนะ โดนใจมากอ่ะ เราก็เลยขอนอกเรื่องหน่อย เดี๋ยวเราก็เอาขออนุญาตน้องดาด้าเรียบร้อยแล้วเอามาร้อง <coughs> ภูมิใจได้เกิดบนพื้นดินไทย ใต้ร่มบารมีกระไกร สอนลูกใช้ ชีวิตพอเพียง พอกินพอใช้ พอใจได้เป็นหนึ่งเสียง จึงขอฝากส่งสำเนียง เป็นเสียงเน่อเน่อแทนใจ ลูกเมืองกาญจน์คนนี้ไม่หวั่น สมองสองมือของฉันร่วมสืบสานภาระยิ่งใหญ่ ขอเดินตามฝันตามรอยเท้าพ่อเรื่อยไป เหนื่อยยากลำบากเพียงไหน จะ <laughs> เอ๊ะร้องเพี้ยนไปหน่อยนะน้องดาด้าขอโทษที <laughs> พี่ร้องเพี้ยนน่ะใครอยากไปฟังต้นฉบับไปที่ช่องดาด้าคนเมืองกาญจน์นะจ๊ะ <laughs> อุตส่าห์จดมาด้วย <laughs> จดชื่อเพลงมาเลยนะเพราะมากนะน้องดาด้าแต่งเก่งมากนะแต่งเองด้วยนะ แหมชอบจริงๆเลย แต่พี่อยากจะร้องท่อนเนี้ย พอกินพอใช้พอใจได้เป็นหนึ่งเสียง จึงขอฝากส่งสำเนียงเป็นเสียงห้าวห้าวแทนใจ <laughs> เสียงพี่ต้องห้าวห้าว อ๋อเข้าเรื่องใครสนใจไปฟังต้นฉบับไปฟังที่ช่องดาด้าคนเมืองกาญจน์นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวน้องดาด้าเขาเข้ามาคอมเมนต์เองอ่ะ แต่งเก่งหลายคนนะแต่งเพลงเก่งจริงๆ พวกเราอะชมรมปลูกผัก <laughs> กลุ่มปลูกผัก ส่วนมากนะมีพรสวรรค์กันนะเนี่ยหลบๆซ่อนๆกันอยู่เนี่ยนะหลายคนนะเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีแบบ พรสวรรค์ที่แบบว่าหลบๆกันอยู่เนี่ย หลายคนนะ แสดงออกมา เปิดเผยตัวมาเลย เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เหมือนแคทอะแคทซี่16อะ เห็นไหมความสามารถเยอะมากเลยไปดูแคทซี่16ดิ อันนั้นก็ร้องเพลงเก่งนะร้องทุกแนวเลยคนอะไรไม่รู้คนบ้า <laughs> ร้องเพลงทุกแนวเลย ได้ทุกแนวจริงๆแจ๊สบลูลูกทุ่ง หมอลำยังหมอลำมายัง <laughs> คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไร คลิปนี้มีสาระ นี่แค่เอามาบอกว่าการร้องเพลงอย่างที่น้องหนวดบอกนะมันทำให้เรารู้สึก มีความสุขบอกไม่ถูก หรือไม่กับคนชอบฟังเพลงมันก็มีความสุข มันก็แปลกดี เวลาเราได้ยินคนร้องเพลงเราก็มีความสุข ที่สำคัญนะมันคลายเครียดได้นะ แหกปากร้องเพลงไปเรื่อยเราอะ ไปดูที่แคทซี่16ดิอัด ใครที่ชอบร้องเพลงอะไปทำแบบแคทซี่16ได้เลยนะ เดี๋ยว มาคอมเมนต์ในช่องเราเนี่ยแคทซี่16แคทซี่16 CAT CAT ตัว Z Z ไม่ใช่ Z นะเมื่อก่อนเรียก Z Z ออกเสียง Z นั่นแหละไปดูอัด คลิปร้องเพลงอุ้ยร้องอย่างเก่ง ร้องเก่งมาก เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ พอสมควรเลยนะ ดึงตัวเองออกมาดึงตัวเองออกมาทุกๆคนดึงตัวเองออกมาโหสูงเฮ้ยสูง เดี๋ยวโน้มเดี๋ยวโน้ม เดี๋ยวต้องโน้มลงมา ก่อนอื่น ทำไงดี เดี๋ยวค่อยโน้มนะเพราะเราถือกล้องไง นี่ดำออสตุรกีของน้องหนวด ลูกโตโตไปดูนะว่าดำออสตุรกีอ่ะผลเป็นยังไงไปดูที่ช่องน้องหนวด ช่องเดโชสุขอินหรือเพจเกษตรนอกโรงเรียน หรือ มัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมนะจ๊ะ เหนื่อย <laughs> ทำหลายอย่างเหนื่อย ฝึกร้องเพลงของน้องดาด้าเนี่ยเหนื่อยขนาดฝึกร้อง ไปสักพักใหญ่ๆแล้วยังไม่ได้เลย ต้นฉบับร้องเพราะ <laughs> พวกเราหาเพลงมาร้องกันนะทำสวนไปร้องไปนะฝึกไปนะมันทำให้ชีวิตมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่ปลาไก่แตกแล้วลืมบอกว่าขนุน เห็นขนุนที่ไรก็คิดถึงปลาไก่ทุกทีเพื่อนสมัยเรียนมัธยมบอกให้กินก็กินติดใจเสร็จติดไปแล้วตอนเนี้ย ตอนนั้น ลมแรงมากนะ แล้วทีนี้ ต้นขนุนต้นเนี้ยที่เคยสูงๆ เขาเอียงอ่ะ เขาเอียงแล้วเขาแบบเกือบจะหักเราเลยตัดสินใจตัดเขาเลยนะ ให้เขาแตกใหม่ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ไง รอให้ ลำต้นเขาใหญ่ๆรากฐานแข็งแรงมั่นคงก่อน ตัดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแตกใหม่เราไม่รีบ เนี่ยเขาแตกแล้วเห็นป่ะเนี่ย เราไม่รีบนะจ๊ะ มะตูมแขก เดี๋ยวสิเพิ่งจะตัดกิ่งปักชำ ยังไม่ติด ใบใหญ่ๆนะ ใบ หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดนี่ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู ตอนแรกก็นอนคิดอยู่เอาไงดี จะเลี้ยงจนเขาสูงปรี๊ดไปถึงนี่ปลูกในกระถางที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์นะ แต่น้องหนวดบอกว่า เขาชอบแดดอ่ะ เนี่ยถ้ากลับก็ได้แดดเต็มๆนะหัวเขาได้แดดเต็มๆนะหัวเขาเลยหลังคา โรงจอดรถไปแล้วอ่ะ แสดงว่าเขาอ่ะได้แดดเต็มๆเลยนะเนี่ยได้แดดทั้งวันเลยอ่ะ เขาเลยแบบสูงเลยนี่ วางอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ แปดเหลี่ยม60 เซน ไม่มีฝาปิด รองด้วยมะพร้าวสับ จริงๆอ่ะใครก็แล้ว ใครที่ อยากจะปลูกผัก ปลูกต้นไม้ปลูกพืชบน ในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยเราอยากให้เอาหินมารองมากกว่า เพราะนานๆไปมะพร้าวสับเขาก็ย่อยสลายใช่ไหม แต่เราจะใส่ สลับ พอดินยุบเราก็เติมมะพร้าวสับแล้วก็ดินคือเราจะใส่สลับแบบนี้ไง ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เราต้องซื้อมะพร้าวสับ มาอยู่เรื่อยแต่ถ้ารองด้วยพวกเศษอิฐเศษปูนหรือหินรองกระถางเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลืองมะพร้าวสับเนี่ยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครมีมะพร้าวแบบเป็นกาบมะพร้าวอ่ะกาบเลยอ่ะกาบมะพร้าวมาวางเลยยิ่งดีใหญ่เลย นั่นแหละย่อยสลายนานหน่อย สุดยอด ชอบจริงเลย คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ คลิปนี้อยากร้องเพลงน้องดาด้า <coughs> ภูมิใจได้เกิดบนพื้นดินไทย ใต้ร่มบารมีกระไกร สอนลูกใช้ ชีวิตพอเพียง พอกินพอใช้ พอใจได้เป็นหนึ่งเสียง จึงขอฝากส่งสำเนียง เป็นเสียงเน้อเน้อแทนใจ <laughs> ลูกเมืองกาญจน์คนนี้ไม่หวั่น สมองสองมือของฉันร่วมสืบสานภาระยิ่งใหญ่ ขอเดินตามฝัน ตามรอยเท้าพ่อเรื่อยไป เหนื่อยยากลำบากเพียงไหน จะก้าวเนี่ยร้องผิดคีย์เห็นป่ะพอร้องผิดคีย์แล้ว มันก็ลงไม่ได้ไง ขอไปหาที่ช่องดาด้าคนเมืองกาญจน์นะ ขอเดินตามฝันตามรอยเท้าพ่อเรื่อยไป เหนื่อยยากลำบากเพียงไหนจะก้าวต่อไปไม่คิดไว้ วันเหนื่อยยากลำบากเพียงไหน จะก้าวต่อไป ลูกเมืองกาญจน์คนนี้ไม่หวั่น สมองสองมือของฉันร่วมสืบสานภาระยิ่งใหญ่ ขอเดินตามฝัน ตามรอยเท้าพ่อเรื่อยไป เหนื่อยยากลำบากเพียงไหน จะก้าวต่อไป ไม่คิดไว้ วัน ใช่อย่างนี้แหละถูกต้อง <laughs> ขอโทษด้วยนะจ๊ะน้องดาด้า ทำเสียเพลงหมดเลยเฮ้ยอุตส่าห์แต่งมาดีๆนะน้องดาด้า ไม่เป็นไรอภัยพี่ด้วยไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปตัด มัวแต่คลิปนี้แบบสบายๆนะจ๊ะใครไม่ชอบก็ผ่านๆไปได้นะจ๊ะอันนี้เรามา ตัดแต่งใบดำออสตุรกี แล้วขออนุญาตน้องดาด้า เอาเพลงมาร้องด้วยชอบ <laughs> แค่นี้นะ